เนี่ยครับมันออกมาเป็นเอกสารแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือ อยู่ใน ก็บอกว่าการรับฟังความคิดเห็นตามมาตรา 77 นะครับ ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฮะนะครับพศจุดๆของนายกมลศักดิ์ลีวามะนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับคณะ รับฟังตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2567 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 ฮะ แต่นี่มีคนเขาส่งมาให้ล่าสุดนี่น่าจะเป็นวันนี้เลยนะฮะ มีคนไปแสดงความเห็นแล้วนะฮะ ก็ 52 คน นะครับ เห็นด้วย 3% กว่าไม่เห็นด้วย 96% นะครับ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ มาอ่านละเอียดนะครับ ประเภทร่างเสนอโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่เป็นร่างการเงินเสนอโดยนายกมลศักดิ์ลีวามะอันนี้เป็นนักมือกฎหมายของพรรคประชาชาติเขานะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและกับคณะ นะครับโดยที่ปัจจุบันประมวลกฎหมายอาญาที่บัญญัติความผิดเกี่ยวกับศาสนายังไม่ครอบคลุมการกระทำของบุคคลที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมและก่อให้เกิดความเสียหายต่อศาสนาเกิดการดูถูกดูหมิ่น เหยียดหยาม และทำให้รู้สึกเกลียดชังโดยกระทำการใดๆเช่นการบิดเบือนหลักธรรมคำสอนของศาสนาการปลุกระดมการเผยแผ่เพื่อให้เกิดการเกลียดชังการรบกวนการประกอบพิธีกรรมการวิพากษ์วิจารณ์โดยมิใช่ทางวิชาการการทำลายหรือทำให้สกปรกซึ่งคัมภีร์หรือวัตถุที่เป็นที่สักการะของศาสนาใดศาสนาหนึ่งดังนั้นเพื่อเป็นการปกป้องคุ้มครองศาสนาทุกศาสนามาตลอด จนประชาชนผู้นับถือศาสนา โดยเท่าเทียมกันอันเป็นไปเพื่อการคุ้มครองและป้องกันความเชื่อถือ และศรัทธาของบุคคลดังกล่าว และเพื่อให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 67 ที่กำหนดให้รัฐต้องพึงอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นจึงสมควรแก้ไขเพิ่มเติมให้การกระทำดังกล่าวเป็นความผิดตามกฎหมาย เพื่อเป็นการปกป้องคุ้มครองศาสนาทุกศาสนาจึงเสนอเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาดังนี้ ข้อ 1 กำหนดให้การกระทำใดๆอันเป็นการลบหลู่ ดูหมิ่น ดูถูกดูหมิ่นหรือเหยียดหยามต่อชื่อของพระเจ้าศาสดาของศาสนา ภรรยาของศาสดา บรรดาสาวกผู้นำศาสนาคำสอนความศรัทธาปรัชญาการใช้ชีวิตหรือความรู้สึกของผู้นับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่ง รวมถึงการโฆษณาการกระทำดังกล่าวเป็นความผิดวงเล็บเพิ่มเติมมาตรา 206/1 2. กำหนดให้การกระทำการปลุกระดมผู้คนให้หลงเชื่อในข้อความอันเป็นเท็จโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการดูถูกดูหมิ่นหรือเหยียดหยามต่อศาสนาใดศาสนาหนึ่งเป็นความผิดเพิ่มเติมมาตรา 206/2 นะฮะเขาเพิ่มเติมนะฮะเพิ่มเติม ให้มีบทลงโทษ แรงขึ้นนะครับ ข้อ 3 กระทำให้การกระทำการเพิ่มเผยแผ่จำหน่าย จ่ายแจกหรือซื้อขายซึ่งวัสดุและหรือสิ่งพิมพ์ที่บิดเบือนหลักการหรือคำสอนของศาสนาใดศาสนาหนึ่ง ในประการที่จะนำที่น่าจะทำให้เกิดความเสื่อมเสียหรือเสียหายแก่ศาสนานั้นเป็นความผิดวงเล็บเพิ่มเติมมาตรา 206/3 เนี่ยครับเขาเพิ่มเติมกฎหมายนะฮะ ให้มีความผิดเพิ่มเติมนะครับ ข้อ 4 กำหนดให้การกระทำการบิดเบือนเปลี่ยนแปลงความหมายหรือแปลความอย่างคลาดเคลื่อนในเนื้อหาของพระธรรมคัมภีร์หรือคำสอนเพื่อให้เกิดการดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามเสื่อมเสียหรือเสียหายต่อศาสนาใดศาสนาหนึ่งเป็นความผิดวงเล็บเพิ่มเติมมาตรา 206/4 ข้อ 5 ครับ กำหนดให้การกระทำที่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ต่อสาธารณะเป็นเนื้อหาของพระธรรมคำสอนหรือหลักการของศาสนาใดศาสนาหนึ่งเพื่อให้เกิดการดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามรู้สึกเกลียดชังเสื่อมเสียหรือเสียหายต่อศาสนานั้นเป็นความผิด วงเล็บเพิ่มเติมมาตรา 206/5 ข้อ 6 นะครับกำหนดให้การกระทำใดๆอันเป็นการรบกวนหรือขัดขวางการสักการะการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาหรือการรวมตัวกัน เพื่อทำกิจกรรมทางศาสนาของศาสนาใดศาสนาหนึ่งเป็นความผิดวงเล็บเพิ่มเติมมาตรา 206/6 ข้อ 7 นะครับ กำหนดให้การกระทำที่เป็นการทำลายทำให้สกปรกหรือกระทำการใดๆต่อคัมภีร์หรือสิ่งสักการะของศาสนาใดศาสนาหนึ่งอันมีลักษณะเป็นการดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามต่อศาสนานั้นเป็นความผิดวงเล็บเพิ่มเติมมาตรา 206/7 ฮะเนี่ยเขาเพิ่มเติมมาตรา 206/1 /2 /3 /4 /5 /6 /7 นะท่านผู้ชมครับ